สวัสดีครับ ผม นายนพดลวิญญาสุข ตำแหน่งครูโรงเรียนโคกเลาะวิทยาคาร ตำแหน่งทางลูกเสือ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือโรงเรียนโคกเลาะวิทยาคาร วุฒิทางลูกเสือ แอล ที วันนี้ได้รับ มอบหมายจากผู้อำนวยการฝึก ให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใน รายวิชาที่ห้า ลูกเสือกับการป้องกันภัยยาเสพติด ขอบข่ายรายวิชา จัดทำคำขวัญต่อต้านยาเสพติด อุทาหรณ์สอนใจ รณรงค์ด้วยเสียงเพลง ค้นคิดกิจกรรม การพึ่งพาตนเอง เพื่อนช่วยเพื่อน เกมยาเสพติด นิทรรศการยาเสพติด บทบาทสมมุติ จุดหมาย เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีทักษะในการป้องกันภัยยาเสพติด วัตถุประสงค์ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถ ข้อหนึ่ง ระบุที่มาของปัญหาที่เกิดจากภัยยาเสพติด ข้อสอง บอกแนวทางในการป้องกันตนเองจากภัยยาเสพติด ข้อสาม นำความรู้ที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อไป ก็จะเป็นการ แนะนำตัวอย่าง ใบความรู้ เพื่อที่ ลูกเสือจะได้ออกไป ปฏิบัติกิจกรรมฐานเรียนรู้ต่อไปครับ ครับ มาต่อในเรื่องใบ ความรู้นะครับที่ห้าตัวอย่างฐานกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดนะครับ ความสำคัญ ของฐานกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด ข้อหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่เหมาะ กับลักษณะสังคมธุรกิจในปัจจุบัน ที่สอนให้ทุกคนกล้าคิดกล้าแสดงออก รู้จักการมองปัญหาในแง่มุมต่างๆ ให้รู้จักการยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ความสำคัญข้อที่สองเป็นกิจกรรมที่ ให้เรียนรู้โดยตรง ซึ่ง เป็นแบบที่กระทรวงศึกษาธิการ ยึด ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ข้อสาม เป็นกิจกรรมที่ให้เกิดการเรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ ทีมไปสู่ความสำเร็จ ให้เห็นว่าทีมของตน และของคนอื่นนั้นเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ข้อสี่ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานท้าทาย เพราะ ใช้เกมมาประกอบ การเรียนรู้และได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด อีกทั้งได้ออกกำลังกาย ไปอย่างไม่รู้ตัว ข้อห้า เป็นกิจกรรมที่ทำให้ บุคคลเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ได้อย่างมากและ ได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของสมาชิกในกลุ่ม ลักษณะของฐานกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดข้อหนึ่ง เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนในกลุ่มร่วมคิดร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ข้อสอง ให้ทุกคนมีโอกาสเป็นผู้นำผู้ตามผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุน และ ฝึกการยอมรับผู้อื่น ข้อสาม เสริมสร้างสุขภาพพลานามัยให้แก่ทุกคน ข้อสี่ เน้นความสามัคคีการวางแผนการเสียสละ การสื่อสาร และการประสานงาน ข้อห้า ให้รู้จักศักยภาพของตนเองของผู้อื่นและของทีมงาน ข้อหก ส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ การจัดคนให้เหมาะสมกับงาน และให้เกิดความรักองค์กร องค์ประกอบของฐานกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด ข้อหนึ่ง บริเวณพื้นที่ในการจัดกิจกรรม ควรเป็นธรรมชาติที่ร่มรื่น สวยงาม และควรกว้างขวางเหมาะสมกับจำนวนกลุ่มต่างๆ ข้อสอง สถานีหรือจุดที่ใช้กิจกรรมซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีจำนวนใกล้เคียงกับกลุ่มที่แบ่งเอาไว้ ข้อสาม กิจกรรมที่จัดไว้ ควร ตอบสนองกับปัญหาความต้องการขององค์กรนั้นๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เป็นปัญหาและ ต้องสนุกสนานด้วย ข้อสี่ บุคลากรดำเนินการซึ่งประกอบด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรม วิทยากรผู้ประสานงาน ข้อห้า การสรุปผลของกิจกรรม ซึ่งควรจะให้มี การร่วมคิด ร่วมวิเคราะห์ หลังจากเสร็จกิจกรรม ภายนอกห้องประชุมแล้ว แต่บางครั้งมักจะ ละเลยกันไปเพราะ ผู้จัดต้องให้ผู้เข้าร่วมสนุกสนานมากกว่าให้เกิดข้อคิด จากกิจกรรมประกอบกับมีเวลาไม่มากนัก จึงมักจะให้วิทยาจะให้วิทยากรสรุปข้อคิด ให้แทนการให้กลุ่มช่วยเหลือร่วมคิด วัตถุประสงค์ของฐานกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด ข้อหนึ่ง ฝึกให้เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ข้อสอง ฝึกการทำงานเป็นทีมการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี ข้อสาม ให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในขณะเรียนรู้ ข้อสี่ ฝึกการตัดสินใจร่วมกัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ข้อห้า ฝึกการวางแผนการสั่งงาน มอบหมายงาน ข้อหก ให้รู้จักตนเองและเพื่อนร่วมงาน รวมทั้งคู่แข่งขันอื่นๆ ข้อเจ็ด ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยและสมรรถภาพทางกาย ข้อแปด ให้รู้จักการสื่อสาร การสื่อความกล้าพูดกล้าแสดงออก ข้อเก้า ให้รู้จักอดทนอดกลั้นเสียสละ ความเป็นประชาธิปไตย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และข้อสิบ ส่งเสริมให้รู้จักคิดอย่างสร้างสรรค์ และ มั่นใจในตนเอง สำหรับวิธีดำเนินกิจกรรม ก็ จะเป็นไปตามที่ วิทยากรประจำฐาน ได้จะได้อธิบายให้ผู้ ร่วมกิจกรรมเข้าใจและปฏิบัติ ต่อไป ก็จะมีตัวอย่างแบบประเมินกลุ่มนะครับ ให้แนบไว้ให้แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์คุณภาพ เกณฑ์การประเมินกลุ่ม นะครับแนบเป็นไฟล์ให้ ครูที่ทางปลายทางได้ ประเมินผล นะครับ ส่วน การเตรียมตัวของผู้เข้าร่วมกิจกรรม ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือการแต่งกาย จะให้ ใส่รองเท้าผ้าใบ หุ้มส้น ควรใส่เสื้อแขนยาวหรือกางเกงขายาวนะครับหรือชุดลำลองของ ลูกเสือเรานะครับ ข้อที่สองนี้สำคัญนะครับถ้ามีโรคประจำตัว นะมีต้องมียาเตรียมให้พร้อมหรือแจ้งวิทยากรให้ทราบก่อนครับ ไม่ควรนำสิ่งของติดตัวไปในขณะปฏิบัติกิจกรรม เตรียมร่างกายให้พร้อม แล้วก็เมื่อเข้าสู่กิจกรรมให้ร่วมคิดแสดงออกอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ เพื่อความสำเร็จของกลุ่มนะครับ ส่วนกิจกรรมการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เป็นแนวทางนะครับอันนี้ ทาง ต้นทางก็จะแนบไฟล์ไว้ให้ท่านด้วยนะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับแข่งเรือบกนะครับอันนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพความแข็งแรง ความอดทนในการแข่งขันการทำงานร่วมกันแล้วก็ความสามัคคีพร้อมเพรียงนะครับวิทยากรประจำฐานก็จะอธิบาย วิธีการดำเนินการ ให้ ผู้เข้ากิจกรรมได้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสิบฐานแล้วก็จะมีใบงานแต่ละฐานก็จะมีใบงานนะครับ เช่นใบงานที่หนึ่งฐานที่หนึ่ง การจัดทำคำขวัญต่อต้านยาเสพติดนะครับในกลุ่มก็จะมีใบงาน ทาง หน่วยจัดอบรมก็จะ ส่งไฟล์ให้ท่านนะครับได้ดำเนินการ ตามแผนงานนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ที่สอง ชื่อว่ารวมพลังวัตถุประสงค์กิจกรรมนี้ก็คือ ความร่วมมือช่วยเหลือความสามัคคี ความพร้อมเพรียงในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย การไม่ถือตัวการลดทิฐินะครับถึงจะสำเร็จในกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมที่สองนี้ก็จะมีใบงาน ชื่อว่าอุทาหรณ์สอนใจนะครับ กิจกรรมฐานเรียนรู้ที่สาม ชื่อว่าพรหมวิเศษ นะครับวัตถุประสงค์ของ ฐานนี้ก็คือเป็นการฝึกการวางแผนที่ดี ในการทำงานร่วมกัน และฝึกทักษะการคิด วิเคราะห์ การวางแผนที่ดี นะครับ สำหรับใบงาน ของฐานที่สามนี้ ก็คือรณรงค์ด้วยเสียงเพลง นะครับลูกเสือก็จะระดมสมองแต่งเพลงเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับหนึ่งเพลง ระบุทำนองด้วยนะครับตัวนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่สี่ เกลียวเชือกสัมพันธ์ ก็จะมีวัตถุประสงค์เสริมสร้างพลังแห่งความสามัคคี ความสมัครสมานสามัคคี การรวมพลังการทำงานความร่วมมือร่วมใจ การวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกัน เสริมสร้างภาวะผู้นำผู้ตามนะครับ สำหรับใบงานในฐานที่สี่ นะครับ ก็คือค้นคิดกิจกรรม ก็จะให้กลุ่มนี้ คิดกิจกรรมเพื่อ รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด นะครับ ต่อไปกิจกรรมการเรียนรู้ที่ห้า ห่วงเสน่หา วัตถุประสงค์ของฐานนี้ก็คือการรู้จักช่วยเหลือกัน การรู้จักวางแผนกำลังคน การแบ่งงานกันทำนะครับ ใบงานที่ห้าการพึ่งพาตนเอง ก็จะให้กลุ่มของท่านนะคิดแนวทางการปฏิเสธ เพื่อชักชวน การ เมื่อได้รับเพื่อนเมื่อเพื่อนชักชวน ให้ทดลองยาเสพติดท่านจะทำอย่างไรนะครับก็ระดมสมองระดมความคิด ต่อไป กิจกรรมฐานเรียนรู้ที่หก หย่อนระเบิด วัตถุประสงค์ของฐานนี้ก็คือ ให้ผู้ร่วมกิจกรรมเห็นความสำคัญ ในเป้าหมายของงาน เห็นข้อจำกัดในการสื่อสาร เสริมสร้างประสิทธิภาพในการสื่อสาร ตระหนักในความสำคัญของการประสานงาน สำหรับใบงานในฐานที่หกนี้ก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับในกลุ่มของท่านก็จะคิดหาแนวทางในการช่วยเหลือเพื่อนที่เสพยาเสพติดนะครับ กิจกรรมฐานเรียนรู้ที่เจ็ด โยนไข่โยนใจ วัตถุประสงค์ของฐานนี้ก็คือเพื่อ เสริมสร้างทักษะ การรับงานการส่งงาน และมอบหมายงาน สร้างสภาวะ และทักษะการเป็นผู้นำผู้ตาม การร่วมมือช่วยเหลือกันทำงานให้สำเร็จ มีเทคนิคการสื่อสารประสานงานที่ดี นะครับใบงานในฐานนี้ก็คือเกมยาเสพติด อันนี้ก็จะให้กลุ่มของท่าน ที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวกับการต้านยาเสพติดนะครับคิดเกมขึ้นมานะครับพร้อมทั้งสาธิตแล้วก็สรุปความคิด จากที่ได้จากเกมนี้นะครับ กิจกรรมฐานเรียนรู้ที่แปด กระโดดเชือกหมู่ วัตถุประสงค์ก็ เพื่อให้มีทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกาย ให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์ เพื่อสร้างความสามัคคีความอดทนเสียสละและมีน้ำใจนักกีฬา ใบงานฐานนี้ ก็คือให้ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ให้สรุปความรู้ที่ได้รับ จากนิทรรศการด้วยนะครับ ต่อไป กิจกรรมฐานเรียนรู้ที่เก้าน้ำขึ้นให้รีบตัก วัตถุประสงค์ก็คือความสามัคคีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ การเสียสละต่อส่วนรวม นะครับ ใบงานนี้ก็คือ อ่าเป็นการแสดงบทบาทสมมุตินะครับ ให้ท่านคิดสถานการณ์และแสดงบทบาทเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดนะครับและกิจกรรมการเรียนรู้ในฐานเรียนรู้สุดท้ายก็คือฐานที่สิบ พลายกระซิบ นะครับวัตถุประสงค์เพื่อฝึกการเรียนรู้ จากการถ่ายทอดในการสื่อสาร ของความเป็นภาวะผู้นำ ไปสู่สมาชิกในทีมให้ตรงเป้าหมายของการสื่อสารนะครับ สำหรับฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายนะครับวิทยากร ในแต่ละฐานก็จะ อธิบายวิธีการ ดำเนินกิจกรรมนะครับ แล้วก็ สรุป มันจะมีแบบประเมินนะครับ แล้วก็สรุปเป็นคะแนนในแต่ละฐาน ให้ คุณครูที่ นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ได้ประเมินแล้วก็ ทำแบบ ทดสอบ สรุปเป็นคะแนนส่งมาที่ทางต้นทางครับ เพื่อ ประเมินผลต่อไป นะครับสำหรับ กิจกรรมฐานเรียนรู้ ทั้งสิบฐานก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ทาง เจ้าหน้าที่ก็จะได้แนบไฟล์ต่างๆ ที่แจ้งไว้ให้ท่านต่อไปครับ สวัสดีครับ